สวัสดีครับ อยู่กับช่องพลายบุญส่งน้องธันวานะฮะ เจอกันยามเย็นๆ นะครับ วันนี้นะครับ ก็อยู่ที่ซุ้มนะฮะ ไม่ได้ไปไหนครับ ช่วงนี้ก็อากาศเริ่มร้อนแล้วนะครับ ข้างที่จะร้อน นี่ก็บรรยากาศของที่นี่นะครับ บุญชูอยู่ฝั่งนู้นนะฮะ เก็บกวาดทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว วันนี้ <coughs> บุญชูอยู่เชือกเดียวนะครับ นี่ของเราครับ ความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ อากาศร้อนตอนเย็นๆ เอ้ย ตอนเที่ยงอากาศร้อนฮะ พื้นที่บริเวณที่เราผูกช้างตอนกลางวันก็เอาน้ำสปริงเกอร์มาฉีด ฝุ่นเยอะครับ ถ้าไม่ฉีดน้ำก็ช้างเล่นฝุ่นทั้งวันนะครับ พ่อใหญ่ธงชัยของเราได้ดินไปสองรถ 10 ล้อนี่ สบายครับ ไปนอนพิงตอนกลางคืน เวลานอน เอาไว้พิงเวลานอนฮะ จะได้ลุกง่ายๆ บรรยากาศยามเย็นๆ ครับ พาไปดูช้างแต่ละเชือกดีกว่า แม่น้อยผูกไว้นี่ครับ ธันวาผูกไว้ตรงกลาง บุญส่งผูกไว้นู่น น้ำอ้อยก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับ แซมของเรา นู่น นี่ พี่ขวัญของเราอยู่นู่นนะครับ นี่ก็รอแค่โยนหญ้านะครับ ใกล้จะได้เวลาแล้ว รออีกสักพักหนึ่ง ให้มืดกว่านี้ก่อนนะครับ ครับ นู่นครับ พลายน้องอาร์มขี่ไปลงน้ำครับ เพิ่งเดินกลับมานะฮะ นี่นะ บรรยากาศช่วงเย็นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มีช้างที่ขี่ไปลงน้ำสระแล้วก็ขี่กลับมานะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ทุกวันนะครับ ก็จะเห็นเป็นภาพบรรยากาศที่ชินตาแล้วนะฮะ สำหรับที่นี่นะครับ เป็นวิถีของคนเลี้ยงช้าง ควาญช้างที่อยู่ด้วยกันก็อยู่คู่กันมานะครับ นี่ครับ พี่บ่าวทางไหนอีกเนาะพี่น้อง เอ้ย มายัง ผู้ใดนี่ เอ้ย แม่นสิย่างไปหาช้างบ่ครับ ใช่ จะมาทางไหนไม่รู้ครับ ไม่รู้จะเดินมาหาช้างหรือเปล่าครับ หาเก็บยังมึงนี่ ฮะ มาทางใดอะ
ไปครับ
ไปย่างมาทางใดบางหนึ่ง
ย่างมาแต่พู้นครับ ย่างเก็บมาเลยครับ
โอ้ย เขาไก่ช้างเด้อ นี่เห็นบ่ ช้างที่เฮ็ดเอาน่ะ ทางนี้มาทางนี้ ย่างแถวนั้น บ่มีคนอยู่นำ มานี่แม่ ได้ยินบ่นั่น
ขอเก็บขวดได้บ่ครับ
ใส่ขวด เออ นี่เก็บไปโลด เก็บโลด นี่ นี่ขวดนี่ เก็บไปโลด โอ้ย มาทางใดอีกเนาะพี่น้อง โอ้ย มาดอกอะ โอ้ นี่นะ บ่กัดดอก
ผมขอเก็บขวดได้ไหมครับ
เก็บโลด เก็บโลด โอ้ย มาทางใดอีกเนาะพี่น้องเอ้ย มายังไงนี่
อันนี้เก็บได้ป่ะครับ
เก็บโลด เก็บเลย เก็บไปเฮ็ดหยังอะ
เก็บไปขายครับ
กินข้าวกินหยังมาแล้วบ่
ยังบ่ทันได้กินครับ กินกับห่อข้าวครับ
ห่อข้าวมานำบ่
ครับ
ได้หยังนั่น
ข้าวครับ
ข้าวกับหยังนี่
ของหวานครับ
นิ่มบิ
ครับ นิ่ม
เอ้ย ข้าวก็มดขึ้นหมดแล้ว
ครับ
กินได้อยู่บ่ล่ะ
ใช่ครับ
เก็บไป เก็บให้หมดเด้อ เก็บไปโลด
เป็นไง บ่แพงบ่ครับ
บ่แพงดอก ถืกอยู่
ครับผม
บ้านอยู่ไสล่ะ
บ้านอยู่พุ้นล่ะครับ โคกพุ้นล่ะครับ
บอกว่าเป็นคนอำเภอใดจังหวัดใด
เป็นคนอยู่ ใกล้ๆห้องเนี่ยครับ
ใกล้ได้ล่ะบอกมาแหมก็จะได้ หาอิหยังหายมีหยังหายมาสิได้
ผมไม่เคยลักของคนครับพี่น้อง
แม่นบ่ก็ ถามไว้ตัวเนาะคนเฮาป้องกันไว้ตัว บ้านอยู่ไสอำเภอจังหวัดหยัง
อยู่จังหวัดนี่ล่ะใกล้ๆผม
เป็น
มาหา
อิหยังเขาน่ะอิหยังเขาน่ะเก็บไปหยังนั่น ขายได้ดิบ่แม่นขวดเด่น
เจียวขามครับ
เขาเอาไปหยัง
ไปเก็บทำความสะอาดให้ครับ
เป็นคนทางใดนี่ถามก่อนถามก่อนเป็นคนทางใด
เป็นคน มาตั้งแต่คุณล่ะครับทั้ง เมืองลางคุณล่ะ
เมืองลาง
ครับ
แล้วมาอยู่
มาเรื่อยๆครับ
แม่นบ่
ครับยางมานำถนนมาเรื่อยๆครับ
เป็นคนอยู่เมืองลางพุ่นดิ
ครับ
อยู่สุรินทร์บ่ได้เป็นคนดิ
เป็นคือกันครับ
แม่นบ่
แต่ตอนนี้เป็นคน เก็บของเก่าครับ
เก็บของเก่าดิ
คนพิเศษในจักหน่อยครับ
จะเอาไปขายอยู่ไสนี่
ไปขายอยู่ ร้านก๋วยเตี๋ยวครับ
ก๋วยเตี๋ยวเขาสิรับซื้ออยู่บ่
กะตีร้านของห้างครับ
โอ้ไป บัลลับบัลลือ
นี่ครับ
แต่ก่อนเฮ็ดหยังมา คือได้มาเก็บขวด
แต่ก่อนก็ เป็นการเฮ็ดงานนี่ล่ะ
เฮ็ดงานหยัง
เฮ็ดงาน เฮ็ดหลายอย่างครับ ประเภทแรงงานผมเฮ็ดทุกงานครับ
อ๋อ แล้วคือได้มาเก็บขวดขาย
พอดี ก็ อยู่คนเดียวครับ
โควิดติ
ครับโควิดเนี่ยก็ อยู่คนเดียวครับ ก็เลยมาหาขวดหาหยังพอได้ไปซื้อข้าวกินครับ
บ่มีเมียมีลูกบ่มีครอบครัวติ
บ่ครับผม
เป็นหยังบ่มีผู้ใดเอา
เบิ่งกับสภาพผมเป็นซี่ล่ะครับ
สภาพสิเป็นหยัง
บ่มีผู้ใดเพิ่นเอาผมหรอกครับ
เจ้าเป็นหยังไงอิหยังเข้าตาเจ้า
ไม่ครับ
ไอ้หยังกูเสือดิคืองามเลยไอ้เบิ่งกึอู้
ทำไมครับ ก็รู้กับพวกไม่ได้
พุ่นพุ่นอยู่พุ่นกันหลาย เก็บอยู่พุ่นนี่เด้อ
ครับผม
เร็วเร็วไหม เขาบ่นี่สิฮักเขาให้กิน
เอาผมได้แล้วครับนี่ครับ
ใช่เขา
นี่ครับ
กินเบิ้งกินได้บ่นั่น มีมห่างเอามาหยังมีมนั่น
ที่เอาบ่ครับ
ฮะ เอาตัว
อ๋อครับ
เอาไว้ฝึกสร้างตัวนั้น
อ๋อแนว
สิเอาไปหยังสิเอาไปหยังขายบ่ได้สิเอาไปหยัง ขายบ่ได้ดอก
นี่ครับเขา
เฮ้ย โอ้ยไปได้มาทางใดดิ
ครับ ยางไม่เรื่อยกับพ่อไม่เรื่อยครับ
ท้องมุมบวมนี่มันแม่นถึกพึ่งต่อยมาติ ฮะถึกพึ่งต่อยตอน
ผมเอา ตอดมากเลยครับ
โอ้เสือคือไม่ได้ดี
ครับ
เสือคือขาดสิ
เสียกับไม่ได้เปลี่ยนเสียครับใส่มาหลายเดือนแล้ว
แน่นบ่
ครับ
เสืออยู่บ้านไม่เอาบ่
อ๋อเอาอยู่ครับ
ไปเอาเก็บขวดอยู่บ้านไอ้พุ่น
มีบ่ครับ
มี
ย่างไปนี่บ่
อย่า บ่อย่าไปย่างไกลสร้างไกลสร้างมันสิเตะเอา
ไปทางไหนไปทางไหน
สร้างผมมักคนพี่บ่าเด้อมันสิตบเอานะ
ผมบ่ได้บ้าเลยครับ แต่ผม
ผมหยัง อย่าย่างไปไส ย่างมานี่ นี่ นี่ นี่ทางนี้ นี่ นี่ทางนี้
อ๋อ ตัวนี้ได้ปะครับนี่
เสียง
ขวดนะครับ
ขวดใด
นี่ครับ
เหลือบ่ล่ะ ตัวใด
ครับ
เออ เก็บไป
ไปทางนี้ครับ
ไปทางนี้ ทางนี้ เอาบ่นี่ เอาบ่นี่
ครับ
นี่
บ่ครับ เอายากครับ ผมบ่มี
โอ้ เป็นคนเก็บขยะที่เลือกเนาะ
ครับ
โอ้ อู้ พ่อใหญ่ธง เห็นคนเก็บขยะครับ ไม่ชินครับ ไม่คุ้นหน้าครับ ดูครับ ดมกลิ่นครับ เออ ไว้นั่นละ สร้างสิเฮ็ดเอา <coughs> ไปเข้าเฮือนผู้ใดกับ ขอเขาก่อนน่ะนะ อย่าไปเข้าสุ่มสี่สุ่มห้าเด้อ
ของเฮือนเพิ่นอยู่ครับพ่อใหญ่
ฮะ
ของเฮือนเพิ่นอยู่ครับ
ของเฮือนเขาบ่อยู่
อ๋อ
เขาบ่สำบายอะ เป็นโรคเก่าอะ ไปรักษาอยู่
บ่มีคนอยู่ ผมขอนอนได้บ่ครับ มื้อแลงครับ ผมบ่ทันมีหม่องนอนนะครับ
นอนโลด นอนอยู่นี่ล่ะ อย่าไปลักของเขาเด้อ
อ๋อ
ของเขาหลายแท้ๆ นั่น
ครับ
ทีวี เครื่องซอกเครื่องเสียงเขา เสื้อผ้าเขา ราคาเป็นแสนพุ้นใด
ซั่นผมสิขอให้นอนอยู่นี่ได้บ่ครับ
นอนอยู่นี่ล่ะ พู้นขวดก็เอาไปเลยเด้อ
อ๋อ
เก็บไปโลด
ขวดที่พุ้นก็มีนะครับ
อาบน้ำอาบหยังก็ดีเด้อ ถังน้ำหรือว่าสิไปอาบน้ำสระก็ได้
อ๋อ
เออ สระกันไปไทย
ครับพ่อใหญ่ครับ
เออ
พ่อใหญ่อยู่ผู้เดียวบ่ครับผม
โอ้ย คือเอิ้นข่อยจังซี่ ข่อยสิไล่หนีเลยนี่
อ๋อ
ข่อยมันผู้ใหญ่เลยนี่
อ้ายอยู่ผู้เดียวบ่ครับ
เออ ใช่ไหม อยู่ผู้เดียวตัว เห็นผู้เดียวเนาะ
ครับ ผมก็เดินทางมาแต่ไกล เกือบโตมีครับพ่อใหญ่
เมื่อยบ่
เมื่อยครับ
เกิบบ่
ขอนั่งอยู่นี่จักหน่อยได้บ่ครับ
เอาเกิบบ่ ข่อยมีเกิบอยู่
ครับ ผมขอนั่งอยู่นี่เด้อพ่อใหญ่
เอา
โอ้ย มันสิใส่
ใส่ได้บ่ล่ะ
มันสิใส่ได้บ่ครับ
โอ้ย ขาเจ้ามันคือใหญ่แท้วะ
เอ้า ได้ 3 นิ้วก็พอ
อีกข้างเดียวล่ะ โอ้ มีสองข้างอยู่ เดี๋ยวเอาให้
มื้ออื่นผมก็จั่งสิ ในเวลา 3 โมงเช้า 9 นาฬิกา ผมก็จั่งสิออกเดินทางไปหานางรจนา <laughs> ตอนนี้ปวดขาอยู่ครับ
ได้หลายปานใด ได้ขายได้หลายปานใด
ได้อยู่หลายอยู่ครับพ่อใหญ่ครับ
แม่นบ่
ครับผม ครับ ครับ ขวดครับ
โอ้ย เก็บขยะ เก็บ
ครับผม
อีหยังมาหมดพุ้น เจ้าเลือกเก็บแหม
ครับ ครับ
คือบ่เลือกเก็บเอา
ผมเก็บมาเบิดแล้วครับ ผมทำความสะอาดนะครับผม ทำความสะอาดให้
มาทางไหน มาทางพุ้นบ่
อยู่ มาแต่อู้ย มาแต่พุ้น
มีย่างหาสร้างเขาเด้อ เขาสิ
มาเรื่อยๆ ครับ
สร้างสิเฮ็ดเอา
ย่างเขาเฮ็ดได้เพิ่นก็ไล่หนีครับ เพิ่นอยากไปลักของ
กินข้าวมาแล้วบ่ แม่นบ่ กินข้าวแล้วแม่นบ่
ยังครับ
กินบ่ล่ะ
ยังไปกิน
มื้อแลงไปกินทางใด ว่านอนอยู่นี่
ไปนอนอยู่วัดได้บ่ครับพ่อใหญ่ มีวัดอยู่ไกลบ่ครับตรงนี้ครับ
โอ้ย มีอยู่แล้ว พุ้นย่างไปทางทิศตะวันออกพุ้น มีวัดอยู่
ผมไปเรื่อยๆ ครับ
เออ ไปหาลักขโมยเขาเด้อ
ครับ
หากินเก็บของเก่าของหยังจั่งซี้ก็ดีแล้ว
ครับ
อาชีพสุจริตเนาะ
ครับ ผมบ่เคยลักของคนหรอกครับ
เออ ดีกว่าไปปล้นจี้ฆ่าแกล้งเขาเนาะ
บ่เคยเฮ็ดหรอกครับพ่อใหญ่
เออ เฮ็ดจั่งซี้ละ
ครับ นี่ผมอยากบายช้างได้บ่ครับพ่อใหญ่
ฮะ
ผมอยากบายช้างไหมครับ
อยากบายช้างเลย
ครับ ผมเข้าไป ผมก็มีแต่ทดไล่ผมมาครับ
อ๋อ สิให้ลองบายเบิ่ง เข้าไปเบิ่ง
ผมขอบายช้างเลยครับพ่อใหญ่
เตะออกมา แล่นออกมาเด้อ
ครับ
ไปมาสิเล่นช้างเด้อบัดทีนี้ครับพี่น้อง บ้า เก็บขวดบ่แม่นเก็บซื่อๆ นี่ สะเลาะเสะเละฮัก เล่นทรงเล่นช้างเด้อพี่น้อง เบิ่งเอาครับ นี่
โอ้ เอ๊ะ ช้างนี่ชื่อหยังครับนี่
โอ้ย ชื่อบุญส่ง
อ๋อ บุญส่ง
แม่น
ตัวแม่ตัวผู้ครับ
ตัวผู้ครับ ตัวผู้
โอ้ เป็นตาฮักเนาะ
ตาฮักตัว
ช้างจะได้จักปีเอาไว้ยี่นี่ครับ
ตัวนี้ก็เกือบ 10 ปีแล้วล่ะ
โอ้ เกือบ 10 ปีแล้วครับ โอ้ เป็นตาฮัก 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 คุณมีหอดบักกระดิ่ง
นี่ โอ้ กระดิ่งตัว
เนาะ เนาะ
เชื่องตัว
คุณน่ะ เบิ่งครับ
นี่แหละ เจ้าของมะ เขา มะตัวนี้แหละ เขาบ่อยู่บ้านนี่ นี่บ้านเขา
อ๋อ
เออ เขาเป็นโรคเกาต์
ครับ
ย่างบ่ได้
โอ้ เป็นตาสงสารเพิ่นเนาะ
เออ
อันพ่อใหญ่ดูแลบ่ครับนี่ครับ
แม่น เมียก็บ่มี
โอ้
เขาบ่มีเมีย บ่มีลูกมีเมีย
เป็นตาสงสาร ตาสงสารเนาะ
เออ เจ้าของ
ดูแลเพิ่นดีๆ เด้อพ่อใหญ่
โอ้ย ดูแลดีส่ำนี้ล่ะ
เพิ่นเชื่องแฮงโพดแหม
โอ้ สุดยอดเลย นิสัยดี
ครับ
น่าฮักด้วยนี่
ครับผม
เออ เจ้าของเขามักหลาย
เอาไปก่อนเด้อหล่าเด้อ
เจ้าของบ่อยู่
ครับ
จักสิเป็นแนวใดดอก
แต่สงสารแล้วเนาะ พ่อใหญ่นั่นเนาะ
เป็นตาสงสารอยู่ เมียก็บ่มี ลูกหลานก็บ่มี จักบ่มีผู้ใดเบิ่ง
ครับ
โอ้
ไปก่อนเด้อครับพ่อใหญ่
ไปตัว ไปนอนไสทีนี่
ผมก็สิไปนอนอยู่ ผมไปเรื่อยๆ ก่อน ว่าสินอนนี่ก็คือย้านของเพิ่นหายครับ
เอาบ่นอนนี่ไป
บ่ครับ นอนนี่บ่ได้ดอก
เออ อย่าไปหาลักของเขาเด้อ
ครับ
เก็บก็เก็บแต่ขวดเก็บขยะนี่ละ อาชีพสุจริตเลยล่ะ
ก่อนครับพ่อใหญ่ แต่ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อครับพ่อใหญ่
เออ
ขอบคุณเลยที่ให้ขวดให้หยังครับ
นั่นละ ขวดนั่นเอาไปหมดเลยเด้อ
อ๋อ ถุงนั่นบ่ครับ
เออ
ผมเอาไปได้บ่ครับ ผมเป็นไอ้คนเก็บที่พอเพียงครับผม ผมเอาส่ำที่ผมเอาได้ครับ
แม่นบ่
ครับ
แม่นไปลักของเขาแล้วบ่นี่
บ่ครับ
ขอเขาบ่ ขอเขาบ่ล่ะ
ขออยู่ครับผม
เออ ขอกันแน่เด้อ
ครับ
ได้เกิบละ ให้เกิบลังหนึ่ง คือบ่ใส่
เกิบใส่บ่ได้เลยครับ ย่างไปเรื่อยละ มันให้มันฮ้อน ก็สิเซาครับ
เอาไป ไป
ไปก่อนเด้อซั่น
พ้อกันใหม่
ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับพ่อใหญ่ครับ
โอเค
ครับผม
ไปแล้วครับ <laughs> โอ้ ครับ พี่น้อง คนเฮาเนาะ เฮ็ดหยังก็ตาม ให้เฮ็ดอาชีพสุจริตครับ ความลำบากบ่ได้เฮ็ดให้คนเฮาตายหรอกครับ อยู่ซื่อๆ บ่เฮ็ดหยังครับ มีแต่สิอดตาย อันนี้ มือไม้มีมือ มีเท้า มีหยังครบซุอย่างก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินไปครับพี่น้อง เราบ่ต้องไปปล้นฆ่าปล้นจี้ฆ่าแกล้งกัน ผิดกฎหมายครับ เฮ็ดอาชีพหยังก็ตาม เฮ็ดขอเป็นอาชีพสุจริตครับ บ่ต้องไปอายว่า คนเขาสิดูถูกเฮา เขาสิดูถูกก็ซ่างเขาครับ ความสุขของเฮากับความสุขของเขามันต่างกันครับ เขาก็อาจจะมีความสุขแบบเขา เฮาก็อาจจะมีความสุขแบบเฮา คนเฮามันบ่มีหยังพอดีแล้วครับ จั่งใดก็ฝากไว้แน่เด้อครับ คลิปนี้ก็พอไว้ได้เพียงเท่านี้นะครับ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้นำ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ